นี่เจ้าภูเขาทอง ลูกชายเจ้าทองอัศวินวัยสิบเอ็ดเดือน ดูตูด ดูความเจ้าเนื้อ สายเพชรอุดรทั้งสายพ่อและสายแม่ นี่เจ้าความเจ้าเนื้อ หนาๆตันๆไข่ตรงๆ โคนหางใหญ่ๆ อันนี้แม่จ้ะแม่คือแม่หมู เป็นลูกสาวดาวเหนือ เนี่ยเจ้าแม่หนาอ่างลึกขนาด เนี่ย เป็นน้องของเจ้ามาวินเจ้าเนื้อตัวมาเหมือนกันเลย กล้ามเนื้อดีกระดูกดี นี่มากินน้ำมาลูก กินน้ำก่อนแล้วก็เข้าคอกลูก เมื่อเจ้าก็จะเลอะเทอะหน่อย เล่นขี้เปอะ มาได้ลงน้ำ เปิดไว้ที่หนึ่งขีดใครสนใจทักได้นะเจ้า ราคาต่อรองได้